สูตรนี้เป็นสูตรที่ใส่แล้วต้นพืชจะแข็งแรง ให้ดอกดก แล้วก็ยังกัดสีสวยอีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราก็มีสูตรและเคล็ดลับดีๆ ในการบำรุงต้นพืชดอกไม้ ไม้ดอกไม้ประดับในสวนของเราให้สดชื่นแข็งแรง แล้วก็มีสูตรเคล็ดลับดีๆนำมาบอกกันค่ะ นี่ก็จะเป็นเปลือกไข่ที่เราหาได้จากก้นครัวค่ะ เป็นเปลือกไข่ที่เราเหลือใช้แล้ว เราก็จะ นำมาทำเป็นปุ๋ยกันค่ะ แล้วก็ยังมีดินหมักค่ะ อันนี้เราก็จะเป็นส่วนผสมของ เปลือกไข่ เป็นปุ๋ยเปลือกไข่ค่ะวันนี้ แล้วก็จะ นำเปลือกไข่มาใส่ในกระสอบค่ะ แล้วเราก็จะใช้เท้าย่ำๆหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็นำสากค่ะ นำมาทุบได้เลยค่ะ วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีการทำที่ง่ายค่ะ แล้วก็สะดวกรวดเร็วด้วยค่ะ กระสอบเขาจะมีความเหนียวนะคะ เราทุบเขาไม่ต้องกลัวว่ากระสอบจะแตกค่ะ ทุบง่ายค่ะ ทำให้เปลือกไข่ละเอียดดีด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ เราก็จะเน้นทำอะไรที่ง่ายๆเอาไว้ก่อนนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากหลายขั้นตอนค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้เปลือกไข่ที่ละเอียดแบบนี้แล้ว เราก็จะนำ ดินหมักค่ะ ดินหมักนำมาผสมได้เลยค่ะ เปลือกไข่นี้ก็เป็นเปลือกไข่แบบเก่าเก็บที่เราสะสมเอาไว้เป็นเดือนแล้วค่ะ เขาก็จะมีความแห้งตัวดีค่ะ เราสามารถที่จะนำมาผสมกับดินหมัก แล้วก็นำมาใส่ บำรุงพืชของเราได้เลยค่ะทุกคน ในเปลือกไข่เขาก็จะมีธาตุแคลเซียม โพแทสเซียมนะคะ ช่วยให้ต้นพืชของเราแข็งแรงค่ะ ส่วนดินหมักนี้เขาก็จะมีส่วนประกอบของ ปุ๋ยหมักต่างๆค่ะ แล้วก็ยังมีแกลบดำค่ะ แกลบดำก็จะมีสารซิลิก้าค่ะ ช่วยป้องกันเชื้อรานะคะ แล้วก็ยังป้องกันตัวแมลงที่ จะเข้ามาทำลายกัดกินต้นไม้ของเราด้วยค่ะ เราผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ สูตรนี้เราก็จะใช้ดินหมักเราก็กะส่วนผสมเอาค่ะ บางคนจะใส่ประมาณ 3-4 ทัพพีพอค่ะ นี้เราก็ได้ส่วนผสมที่ลงตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็พร้อมที่จะนำไปใส่ต้นไม้ของเราได้แล้วค่ะ ในดินหมักเขาก็จะมีดินเป็นก้อนๆค่ะ เราก็จะมาบี้เขาให้ละเอียดสักนิดนึงค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อเราผสมเสร็จแล้วเราก็นำมาเทใส่กะละมังค่ะ พร้อมที่จะใช้งานแล้วค่ะ สูตรนี้ทำง่ายค่ะ นำไปใส่ต้นไม้บำรุงต้นพืชของเราให้เขียว ต้นสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ปุ๋ยสูตรนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรานำมาใส่บอนสีของเรากันเลยค่ะ อัตราที่เราใช้นะคะ แล้วก็กะเอาค่ะ ประมาณ ถ้าเป็นบอนสีก็ประมาณครึ่งช้อนแกงค่ะ ถึง1ช้อนแกงค่ะ แล้วก็จะใส่ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเป็นกระถางเล็กเราก็จะลดอัตราให้น้อยลงค่ะ การใส่ปุ๋ยสูตรนี้ไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชค่ะ เราสามารถที่จะใส่ค้างวันค้างคืนได้เลยค่ะ ใส่เสร็จไม่จำเป็นต้องรีบรดน้ำค่ะ ปุ๋ยสูตรนี้เป็นสูตรที่เป็นมิตรต่อต้นพืชมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อเรานำมาใส่ต้นพืชของเราเป็นประจำทุกๆเดือนนะคะ ต้นพืชของเราก็จะมีความสดใสค่ะ ต้นแข็งแรงมากๆเลยค่ะ แล้วบอนสีของเราก็ยังกัดสีสวยอีกด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ บอนสีต้นนี้เป็นบอนสีพระนครค่ะ กัดสีสวยมากๆเลยค่ะ ค่ะ บอนสีฮกหลงค่ะ บอนสีฮกหลงก็กัดสีสวยเช่นกันค่ะ เห็นไหมคะ ใบจะหนา ก็แข็งแรงมากๆเลยค่ะ กิ่งก้านก็แข็งแรงมากๆเลยค่ะ ปุ๋ยสูตรนี้เราสามารถที่จะทำไปใส่ได้กับต้นพืชทุกชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้กินผลค่ะ แล้วก็ ทำใส่ไปเลยค่ะ ได้ทุกชนิดเลยนะคะ ค่ะ ต้นพืชของเรา ต้นแข็งแรงแล้วก็มีสีสันที่ สดใสมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ เสร็จจากการใส่บอนสีแล้วค่ะ แล้วก็นำมาใส่ต้นโป๊ยเซียนของเรากันค่ะ ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ต้นโป๊ยเซียนก็ทำให้ออกดอกดกค่ะ กัดสีสวยด้วยค่ะทุกคน เราจะมาใส่ชวนชมด้วยค่ะ ใส่ต้นชวนชมก็ทำให้ใบหนา ใบมันเงาวาวนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นค่ะ แล้วก็มาใส่ในช่วงเย็นๆนะคะ แล้วก็จะใส่ไว้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็ จะนำน้ำมารดค่ะ เนี่ยค่ะ โป๊ยเซียน ดอก สีสดมากๆเลยค่ะ โป๊ยเซียนเศรษฐีใหม่ค่ะ ปุ๋ยเปลือกไข่นี้เราสามารถที่จะผสมได้หลายอย่างค่ะ จะผสมกับปูนขาว หรือถ่านดำก็ได้ค่ะ ถ้าใครมีแบบไหน เราก็จะประยุกต์ใช้แบบนั้นได้เลยค่ะ ใส่ลงไปให้ต้นพืชแข็งแรงนะคะ เมื่อต้นพืชของเราแข็งแรง เขาก็จะมีภูมิต้านทานค่ะ ทำให้ไม่เกิดโรคง่ายค่ะ เขาก็จะไม่เกิดโรคเชื้อราต่างๆง่ายด้วยค่ะ เขาก็จะสร้างใบที่แข็งแรงค่ะ นี่ก็เป็นต้นพญานาคราชค่ะ แล้วก็ใส่ได้ค่ะ ใส่กับไม้ดอกไม้ประดับก็ดีมากๆเลยค่ะ ช่วยให้ ก้านดอกแข็งแรงนะคะ ก็ไม่หลุดร่วงง่ายด้วยค่ะ เราทำได้เยอะค่ะ แล้วก็สามารถใส่ได้หลายกระถางเลยค่ะวันนี้ ค่ะ ที่บ้านใครมีเปลือกไข่ก็เก็บสะสมเอาไว้นะคะ อย่านำไปทิ้งค่ะ นำมาใส่ต้นไม้ของเรา บำรุงต้นพืชของเราให้ งามแบบนี้ค่ะ ถ้าใครอยากให้ต้นไม้งามๆแล้วก็ดอกกัดสีสวยแบบนี้ แล้วก็ควรหามาใส่กันนะคะ